29 สิงหาคม 2565 1 ล้านคนเตรียมเฮรับคนละ 2,000 บาท กลุ่มไหนได้รับเช็คสิทธิ์ด่วนเริ่มโอนวันไหน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ และข่าวดีวันนี้ของกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวอสส และอสม นั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดมีนโยบายที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือค่าป่วยการเพิ่มเติม ในเนื้อหาข่าวก็ได้บอกไว้ว่านายจำรัสคำรอดประธานชมรมอสม ประเทศไทย ก็ได้กล่าวขอบคุณนายอนุทินที่เล็งเห็นความสำคัญ อยากสนับสนุนค่าป่วยการของพ่อแม่พี่น้องชาวอสส และอสม เพราะว่ากลุ่มนี้ทำงานทุกวันงานไม่จบ เนื่องจากโควิดมาแล้วเข็มฝีดาษลิงมาด้วย รวมถึงการทำพิธีต่างๆ การเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง พ่อแม่พี่น้องชาวอสม และอสส ก็ต้องป้องกันโรค และก็ได้ใช้เงินส่วนตัว ซื้อหน้ากากอนามัย ซื้อเจล ซื้อที่ตรวจ ATK ก็ยินดีที่จะมีนโยบาย มีการประกาศนโยบายที่จะเพิ่มค่าป่วยการให้ จาก 1,500 เป็น 2,000 ซึ่งของเดิมจะได้รับกันอยู่ที่ค่าป่วยการ 1,000 บาท ค่าเสี่ยงภัยอีก 500 บาท แต่ว่านายอนุทินก็บอกไว้ว่าจะช่วย 2,000 บาท ซึ่งทางประธานชมรมเขาก็ขอบคุณมา และก็ได้พูดด้วยว่าก็ไม่ได้เอาตัวเงินเป็นที่ตั้ง พ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสส และอสม เขาก็ทำงานด้วยจิตอาสา แต่ถ้าได้ในส่วนนี้ก็มีความยินดี และก็ขอบคุณที่ยังเล็งเห็นความสำคัญในส่วนนี้อยู่ ในส่วนอสม อสส ก็มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือสังคม อาสาสมัครทำด้วยใจ และก็อยากให้ค่าตอบแทน 2,000 นี้ก็คิดว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้ว ก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเราจะได้ตามนี้เลยหรือไม่ 2,000 บาทต่อเดือน ใครอยู่ในกลุ่มอสส และอสม คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ ท่านคิดว่าค่าตอบแทนในส่วนนี้เหมาะสมหรือไม่ และที่ผ่านมาได้รับตรงเวลากันหรือเปล่า และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ